Ryan Little. <laughs>
ครับผม สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมตูนนะครับ
ครับผมและผมอิดครับ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่100 100K นะครับ
ใช่แล้วครับผม
Main Event Day 2 นะครับ
ใช่ครับ
ผมตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าครั้งแรกเลย
ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงฮะ
ในการพากย์
เพราะว่า
ครับผม
FC พี่ตูนด้วยเหมือนกันนะครับผมติดตามผลงานตลอดครับผมแต่วันนี้เรามาอยู่ในรายการ Triton ครับผมอย่างที่พี่ตูนบอกวันที่ 2 แล้วครับ
ครับ
สำหรับตัวของ Main Event ของเรา Buy In บอกเลยว่าไม่น้อยนะ 100K นะครับหรือว่า 100,000 US ดอลลาร์นั่นเอง
ประมาณกี่บาทครับ อ๋อ ประมาณกี่บาทครับ
ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทฮะ
โอ้โห เรียกว่าเอาบ้านมา buy in
ก็ประมาณนั้นเลยฮะผมว่าถ้าบ้านผมก็ได้ 2 หลังนะ
<laughs>
แต่อย่างไรก็ตามครับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามจนถึงสุดนะฮะเมื่อวานนะเพราะว่าไปถึงค่อนข้างเช้าเลยวันนี้เราก็มีอัปเดตนะครับพี่ punnat นะครับโปรจากประเทศไทยนะครับก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยของเราก็ยังอยู่นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 70 กว่าๆนะครับ
โอ้โหก็บอกเลยว่าต้องให้กำลังใจกันเยอะๆเลยทีเดียวครับสำหรับพี่ punnat ครับ
ครับผม แล้วตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างครับ คือผมอะไม่ได้อัปเดตวงการโป๊กเกอร์มานานพอสมควร ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์แบบเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงทั้งวงการเลยเหรอฮะ
หมายถึงว่าแบบ <laughs> อย่างแค่ Triton ก็ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างใน3วันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห ผมบอกเลยนะว่ามีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมาเพราะแค่เมื่อวานครับพี่ตูนครับเราพากกันไปถึง3รายการเลยนั่นก็คือ
ครับ
200K Invitational นะครับผม 200K นะฮะที่เงินรางวัลที่1เนี่ย6ล้านกว่า US ดอลลาร์ 200ล้านกว่าบาทื
อ ม
นะครับผมซึ่งเราก็ ได้แชมป์นะครับพวิเชวิกนะผมจาก Montenegro เองที่คว้าแชมป์ไป แล้วก็เราไปดูอีกรายการหนึ่งที่เป็น 50K buy in นะครับผมเป็น
ครับ
seven handed no limit hold'em เช่นเดียวกัน ก็ได้แชมป์ไปเหมือนกันนะครับสำหรับโดมินิคัส มิคาโลทิสครับผมจากลิทัวเนีย
อืม
ซึ่งเมื่อวานตอนจบเลยนะ ใครที่อยู่ตอนเช้าของวันนี้แล้วกันไม่ใช่เมื่อวานนะเช้าวันนี้แล้วเย็นวันนี้เรากลับมาเจอกันก็อาจจะจำได้ครับที่เรามาอยู่ในรายการ 100K Main Event นี้ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีคนอยู่ถึงเช้าเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่า
โอ้โหพันกว่าคนครับพี่ตูน
โอ้โหสุดยอดนะครับไม่นอนกันเหรอครับทุกคนคือแบบแฟนแฟนโป๊กเกอร์นี่เหนียวแน่นนะครับ
เหนียวแน่นมากครับ
ครับ
แล้วก็ต้องโหต้องให้เครดิตจริง ๆ ว่ามันไม่ใช่แค่แบบช่วงเช้าที่มาอยู่ด้วยกันมาทั้งคืนครับพี่ตูน
ครับ
เราเปลี่ยน live stream เนี่ยเพื่อที่จะแบบแยกรายการเขาก็ยังอยู่กับเราฮะ
อืมหมายถึงว่าเปลี่ยน live stream ยังไงครับ
ใช่หมายถึงว่าทางเทหน้าตักของเราเนี่ยก็จะมีการลง live stream เพื่อขึ้นใหม่เปลี่ยนรายการไปเนื่องจากว่าเรา
อ๋อ
stream โป๊กเกอร์กันยาวๆนั่นเอง
ครับผม
ครับผมก็ผมบอกเลยนะนี่เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับคนที่ชอบโป๊กเกอร์อย่างพวกเราสองคน
ครับผม
เนาะที่ได้มีโอกาสนะครับผมเผยแพร่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งและกันในการอธิบายนะฮะแล้วก็สนุกร่วมลุ้นไปกับทุกๆคนครับในรายการ Triton ครั้งนี้ครับ
ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนดู
อืม
อย่างเดียวเลยคือไม่เคยมาพากย์แบบนี้เลยครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยซ้อมพากย์
อ่า
อยู่คนเดียวแล้วก็ดูคือดูเทปที่พี่ไลฟ์พี่ไลฟ์กับพี่แชมป์เมื่อวานเนี่ยแหละแล้วผมก็ปิดเสียงแล้วผมลองพากย์ดูว่าเอ้ยแผนนี้ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คือต้องซ้อมเลยแบบตื่นเต้นมากครับวันนี้
อุ้ย ครับ โอ้โห ผม เอ้ย โอ้ผมว่าไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ตูนเพราะว่าเมื่อวานผมกับพี่แชมป์ก็ใครที่ดูก็รู้ๆกันอยู่นะครับนะแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเหมือนกันเพราะอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกมาตลอดคือรู้สึกเป็นเกียรติมากพี่ตูนที่เรารู้สึกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นวงการที่รวมหลาย ๆ วงการเข้ามาอยู่ในที่เดียวกัน เป็นศิลปะของมันจริงๆนะครับ
จริงครับคือทุกคนเนี่ย ต่างอาชีพหมดเลย
อืม
อย่างผมเวลาไปแข่งเนี่ยเอ้ยคนนี้เป็นนักธุรกิจคนนี้เป็นนักดนตรีคนนี้เป็นแบบอาชีพแบบวิศวะอะไรเงี้ยทุกคนแบบมารวมกันที่นี่
อืม ครับ นะ
แบบมีความหลากหลายสุด
ใช่แล้วครับผมแล้วก็เช่นเดียวกับของประเทศไทยเราเนาะเราก็ได้เห็นนะครับผมทั้งคนที่มาพากย์นะฮะแล้วก็คนที่เคยเล่นเนี่ยก็บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับพี่ตูนนะผมอยากรู้นิดนึงครับผมว่าอะไรที่ทำให้พี่ตูนชอบเล่นโป๊กเกอร์ครับ
ก็จริงๆอ่ะผมเป็นคนชอบเล่นเกมเนาะ
อืม
แล้วก็เล่นเกมหมายถึงว่าแบบเกมคอนโซลนู่นนี่นั่น
ครับ
เรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบเล่นเกมการ์ดบ้าง
อ่า
แล้วก็มีโอกาส ครั้งหนึ่งที่แบบเห็นแชมป์อะครับ
ครับ
แชมป์อิสระ
อ่า
คนเมื่อวานนั่นแหละ
ครับ
คือเขาแชร์ลง Facebook ว่าเขาไปแข่งรายการอะไรสักอย่างหนึ่งมาครับแล้วเขาก็ชนะทัวร์นาเมนต์แล้วก็แบบได้เงินรางวัลจำนวนแบบเป็นหลักแสนนะครับแล้วทุกคนก็ว้าวมากคือผมอะเป็นเพื่อนกับเขามาก่อนใน Facebook คือแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ
แล้วพอทุกคนแชร์วันนั้นอ่ะมันก็แบบเกิดการรับรู้หนึ่งครั้ง แล้วก็ 1 ปีผ่านไปก็มีโปร
อืม
punnat นะครับที่แบบได้แชมป์ไม่แน่ใจว่า รายการไหน แต่ว่า
อืม
เยอะมากเงินรางวัลเยอะมากผมก็เฮ้ยเริ่มสนใจแล้วมันเป็นยังไงสักพักเจอ
ครับ
Top Tap อีก
อือหือ
Top Tap ก็คือผมเจอตามแบบงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาเป็นพิธีกรใช่ไหมเออก็แบบเฮ้ย
ครับ
Top Tap มันยังไงวะจนแบบได้ลองเข้ามาศึกษาจริงๆอุ้ยเพราะว่าเป็นกีฬาที่แบบน่าสนใจแล้วก็แบบสนุกมากๆมันเหมือนผมอะปกติผมจะเป็นคนที่ใช้สมองด้านศิลปะครีเอทีฟอย่างเดียว
ใช่ฮะ อ่า ครับ
ผมไม่ได้ใช้สมองด้านแบบตัวเลขหรือแบบ strategy เลย
อืม
แล้วพอได้รู้จักโป๊กเกอร์อะเหมือนผมได้แบบคำใช้บริหารสมองด้านนี้
อืมเฮ้ยนี่ผมสนใจมากเลยพี่ตูนผมอยากรู้นะฮะอันนี้ผมเริ่มส่วนตัวแล้วแต่ผมอยากรู้นะครับว่า
ครับ
ในการที่เราเป็นนักดนตรีนะเราเป็นศิลปินเราเป็นคนที่คิดครีเอทีฟเนี่ยมันมีบางอย่างที่เราสามารถ adapt เข้ามาใช้กับโป๊กเกอร์ได้บ้างไหมฮะ
ผมว่ามี
เฮ้ย
มันคือการเอา play
อ่า
อะไรแบบนี้คือ
อ๋อเพราะบางทีมันต้องไม่ตาม GTO เสมอไป
เหมือนแบบเรา adjust คนได้แล้วผมว่าเรื่อง
หรือเปล่าฮะ อืม
acting เนี่ยผมได้
อ่า
แต่เวลาไปแข่งอะ Top Tap หรือว่าคนในเทนตักจะบอกว่า acting ผมเวลาอยู่บนโต๊ะมันได้
มีมาดอยู่
ผมมีมาคืออย่างบางคนอะเวลาไปอยู่บนโต๊ะอะเขาจะเรียกว่ามี
อืม
life tell
ครับ
แบบเฮ้ยมีแบบมือสั่นหรือแบบว่าเก็บอาการไม่อยู่
อืมผมเลยครับ
ใช่ไหม
<laughs> ผมเลยครับ
<laughs> ครับแต่อย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเนี่ย
อืมแต่พี่ตูนนิ่ง
character ได้
อ่า
ดูแบบดูน่ากลัวดูขรึมเพราะว่าเราใช้ skill ด้านแบบ acting เข้ามาช่วยบนโต๊ะ
อืม โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมซึ่งเอาจริงๆมันเกี่ยวมากเนาะเพราะว่าโป๊กเกอร์เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันมีแค่ตัวเลขมันมีแค่เรื่องโชค
อะไรอย่างงี้ครับ ใช่ครับ ครับ
คือผมว่ามันทุกอย่างทุกองค์ประกอบมันรวมกันนะครับที่จะสร้างนักโป๊กเกอร์ที่ดีได้จริง
ยกตัวอย่างอย่างเช่นโปรบุญนัทนะครับ
ๆอ่ะ
เหมือนแบบเวลาเขาอยู่บนโต๊ะเขาจะอยู่ท่านี้
โหใช่
ดูไม่ออกเลยนะว่ามีอะไรอยู่เล่น
แล้วนิ่งมาก ครับ
hand อะไรอยู่เนี่ยสุดยอด
ใช่ครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้นะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงสำหรับพี่ punnat นะครับโปร punnat ของเรา ซึ่งเมื่อวานบอกเลยนะว่าที่เขามา feature table ครับพี่ตูนถือว่ามีหลาย hand ที่เขาอาจจะไม่ได้มี hand เล่นหรือว่าไม่ได้มี showdown value
ครับ
ขนาดนั้นแต่เขาสามารถ bluff ได้ take pot ไปได้ถึง 2-3 pot เลยนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าความที่เขาเล่นดีเนี่ยทำให้เขายังมีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้เพราะว่า
อืม
โอ้โหเมื่อวานก็โดน bad beat ไปเหมือนกัน Pocket A ไปโดน
ครับ
Ace King ครับ
อ๋อเหมือนผมเห็น hand นั้นอยู่เหมือนมีคนแชร์หรืออะไรสักอย่างเหมือน
ใช่ไหม
A King มัน run river มันได้
มันซูด
flush ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ่า
ใช่ครับก็ถือว่า unlucky ไปครับแต่ก็ยังรอดอยู่วันนี้ก็ต้องขอให้ทุกๆคนนะครับผมที่อยู่ใน live stream นะฮะช่วยกัน ให้กำลังใจด้วยนะครับผมให้กำลังใจพี่ punnat ให้กำลังใจผมและพี่ตูนด้วยแล้วก็ทีมงานเทหน้าตักทุกคนครับใครอยากพิมพ์อะไรเข้ามาก็พิมพ์ได้เลย
ตอนนี้ พี่ punnat มีชิปอยู่ที่ 22 big blind นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่เนาะสำหรับ field เหลือ 75 คน ก็ยังมีลุ้นอยู่
อือฮึ
เรามาเชียร์ให้พี่ punnat double up สักหนึ่งทีนะครับ ก็น่าจะรอด
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เหลือคนไทยหนึ่งคนเนาะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อืม
โอ้บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นี่น่าลุ้นจริงๆสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับ Day 2 วันนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะลากยาวไปเลยครับพี่ตูนถึง Final Table เลย
ครับผม อ๋อก็คือวันนี้มันจะจบที่
ก็จะได้เห็นแชมป์
Final Table เลยเนาะจาก 75 คน เอ้ย78 คนเนาะ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผม ตอนนี้ปิด regis เรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่สามารถสมัครได้แล้ว
ครับ แต่ก็เหมือนว่าทาง
อืม
Triton นะครับก็น่าจะต้องคิดคำนวณใช้เวลาทางคิดคำนวณตัวของ price pool นิดนึงนะครับผมแล้วก็ distribution ของเงินรางวัลนะครับผม
อ่า
ผมถามนิดนึงครับพี่ตูนครับแล้วประสบการณ์การแข่งของพี่ตูนโป๊กเกอร์คือเพราะว่าเรารู้สึกว่าอุ้ยพี่ตูนเนี่ยสนใจมาก
ครับผม
แล้วก็ค่อนข้างจริงจังเรื่องโป๊กเกอร์เลยพอสมควรอยากรู้ว่าแบบเฮ้ย เคยไปแข่งที่ไหนมาบ้าง แล้วการประสบการณ์ในการไปแข่งครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ครับของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมแทบจะเป็น full time poker เลย
โอ้ full time เลย
ใช่ผม study แบบเป็น100ชั่วโมงเลยครับ
ไม่ไปคอนเสิร์ตแล้ว
take course เพราะว่าพอดีว่าปีที่แล้วครับนักร้องป่วยพอดีผมก็เลย่ว่าเอ้ยทำอะไรดีวะนักร้องป่วยแล้วแบบเอ้ยเราสนใจโป๊กเกอร์พอดี
<chuckles> ครับ อา ครับ
ก็คุยกับท็อปแท็บคุยกับเทหน้าตักแล้วก็เรียบร้อยครับ
อืม
ไปลุยทัวร์นาเมนต์ APT มา3รายการปีที่แล้ว
โหแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีได้ที่2หนึ่งครั้งครับแล้วก็มีตกขอบ Final Table บ่อยมากหลายรายการเลย
แต่ก็ยังถือว่า ITM นะ
ใช่แต่ว่า cash มาเยอะเยอะอยู่ครับก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ
ครับผม
ในแบบ